ที่พงยา่าปู่พอนำเสนอบทเพลงประรจำสาขาบ้าน สิบวิวแตงงให้กับบง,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 งมชมพูครับโอ้มีการเล่ลนท่ายากหลายท่าเลยทีเดียว